ทนายจูนเคลื่อนไหวล่าสุดปมลือสะพัดสาวมือที่3เตรียมหอบ10 ล้านให้สดๆหลังจากมีข่าวลือออกมาว่าสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาเตรียมหอบเงิน10 ล้านให้กับจูนเพ็ญชุลี หลังโดนฟ้องเผยมอบเป็นเงินสดเพราะอยากให้เรื่องจบเร็วๆล่าสุดทนายชายพัฒน์ทนายความของจูน เพ็ญชุลีได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีข่าวดังกล่าวที่ออกมาแล้วโดยเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 มีข่าวออกมาจากเพจอรรถรสว่าว้ายตายแล้วมีข่าวว่ามน.เตรียมหอบเงินสด10 ล้านไปให้คุณจูนในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ แถมยังลั่นกับสังคมว่าตนโดนกลั่นแกล้งหลังจากที่ตกเป็นประเด็นทางสังคมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะโดยนางก็อัพรูปสวยๆปกตินั่นแหละ ก็มีทั้งลูกทีมไปให้กำลังใจแต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้าไปต่อว่านางก็ตอบว่า ตอนนี้ต้องสู้ต่อกับสิ่งที่โดนกระทำความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงที่ยังไม่มีใครรู้ ต้องเก็บมันไว้อยู่คนเดียวสังคมต้องเข้าใจกันให้มากกว่านี้ เราโดนกลั่นแกล้งเข้าใจไหมในแหล่งข่าวยังบอกอีกว่านางจะนำเงินสดไปมอบให้เลยซึ่งถ้าจริงก็ดี ถือว่ายังรู้จักรับผิดชอบความผิดตัวเองเพราะอยากให้เรื่องจบเร็วๆและไม่อยากให้คนไปขุดคุยอาชีพเสริมอีกอย่างของสามีที่ทำร่วมกัน ล่าสุดทนายชายพัฒน์ได้โพสต์ถึงข่าวดังกล่าวระบุกรณีที่มีข่าวมาว่าทางบุคคลที่3คดีคุณจูนจะชำระเงินจำนวน10 ล้านบาทอันนี้ผมและคุณจูนยังไม่ทราบเรื่องนะครับ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่หากเป็นเรื่องจริงก็ยินดีรับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทนายเมียหลวงขอบคุณทนายเมียหลวงโทร 087813-3012